ถ้าเกิดวันอาทิตย์นะกับไกด์ดวงเด่นสัปดาห์ครับโดยชะตาตั้งแต่วันที่2ถึง8นะครับกันยาครับต้นเดือนฮะมีเรื่องอะไรดีๆแน่นอนเพราะว่าดาวพุธย้ายนะครับเสริมทำให้คนเกิดวันอาทิตย์นะครับมีงานที่ไหลลื่นขึ้นนะฮะการติดต่อเจรจาต่อรองนะครับมีโอกาสและมีน้ำหนักนะครับในคำพูดมากยิ่งขึ้นแปลว่าโอกาสที่จะคุยเรื่องสำคัญสำเร็จ การทำหนังสือเอกสารมีความคืบหน้า บางทีก็เหมาะ กับการทำเรื่องสำคัญนะฮะจริงๆมันเด่นเรื่องของงานนะครับ คุยงาน เคลียร์งานแก้ปัญหางาน ดำเนินงานเชิงลึก บางคนนะฮะทำเรื่องสำคัญเป็นพิเศษครับจะคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่หรืออะไรใครก็ตามนะครับก็มีเกณฑ์สำเร็จครับนี่ถ้ามองอย่างนะครับว่าถ้าใครในช่วงนี้ครับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ มี1โฟกัสเรื่องงานได้เน้นเรื่องงานได้ลุยเรื่องงานได้นะครับแล้วก็ แต่ก็มันมีวงเล็บนิดนึงครับทำอะไรก็ตามต้องทำการบ้านก่อนนะฮะสมมติว่าเพื่อนจะไปคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่เนี่ยครับต้องเตรียม โจทย์หรือว่าเตรียมทำการบ้านบางอย่างก่อนค่อยคุยนะฮะอย่าอยู่ไปด้นสดเนี่ยเนี่ยมันไม่เนียนนะครับมันอาจจะติดขัดได้นะครับแต่ถ้าเตรียมทำการบ้านก่อน แล้วดาวมันเด่นแบบนี้โอเคสำเร็จครับจะ วานให้ช่วยวานให้แก้ปัญหาหรือทำเรื่องสำคัญสำคัญเจรจาอะไรก็ตามนี่ครับดวงสำเร็จนะฮะจังหวะดาวอย่างคือมันดี เรื่องของคนนะครับ ช่วงนี้สัปดาห์นี้ใช้ไหว้วานใครพอได้อยู่นะครับบางทีเรามีเหตุปัจจัย อยากให้ใครทำอะไรให้ครับก็ทำได้ครับคุย จัดไปนะครับวานให้ช่วยวานให้แก้วานให้เคลียร์ ได้อย่างที่เราต้องการนะครับจังหวะดาวอีกอย่างครับในช่วงนี้คือมันเด่นเรื่องของเงินทองนะฮะ มันมี ได้ซื้อของถูกใจ หรือจำเป็นต้องใช้เงินจะมีเงินในส่วนนี้เข้ามาทันเวลา มีดาวโชคฟลุกนะฮะเพราะว่าโชคเป็นได้ทั้งบางคนนึกถึงแต่ลอตเตอรี่เนาะแต่เอาจริงๆเป็นโชคเรื่องของ งานที่เคลียร์สำเร็จโชคของคนช่วยเหลือโชคของเงินหมุนทัน ถ้าใครที่แบบมี หนี้สินนะฮะมันก็จะมีเงินชำระหนี้สิน มันก็ทำให้สบายใจได้อย่างน้อย มันก็มีเงินหมุนทันเวลานะหรือได้ซื้อของให้คนที่รักนะ หรือจำเป็นต้องใช้เงินในส่วนใดก็จะมีเงินในส่วนนั้นเข้ามานะ จริงๆคนเราถ้า ทำงานเนาะหรือว่าใช้ชีวิตนะฮะ อะไรลำบากยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหนก็ตามขอให้เงินมันเข้าแหละ เหนื่อยแค่ไหนก็ยอมถูกไหมฮะโอเคครับ เดี๋ยวช่วยได้เงินเข้านะฮะ ก็ใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็เก็บกักไว้บ้างนะฮะ ประการต่อมาครับ ดวงเกี่ยวกับช่วงนี้เซนส์แรงนะฮะความรู้สึกแม่นยำ ถ้ารู้สึกบางอย่าง ที่แบบยังไม่เกิดขึ้นนะฮะแล้วรู้สึกได้ว่ามันจะเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับมันเกิดจริงนะ อยู่ๆสิ่งนั้นมันเกิดเฉยเลยนะฮะ ก็เลย เล่าให้ฟังว่า ช่วงนี้นะครับทำสิ่งใดก็ตามถ้ารู้สึกว่ามันมีอะไรไม่ค่อยชอบมาพากล มีอะไรว่านี้แปลกๆนะฮะต้องระวังต้องตรวจทานต้อง ถอยออกมาก่อนนะฮะถ้าสมมติคุณรู้สึกว่า ไม่อยากไปนะครับมีคนชวนดริงก์กลางคืนนะครับ มีอะไรสักนิดหน่อย ถ้ารู้สึกไม่อยากไปเลี่ยงนะฮะบางทีมันเป็นสัญชาตญาณบางอย่างที่ภัยจะมาแล้วเราจะรู้สึกได้ฉะนั้นต้องตัดไฟแต่ต้นลม รู้สึกว่าคนคนนี้มีปัญหาแน่นอนหรือลูกน้องคนนี้มีปัญหาแน่นอน รีบเคลียร์ครับรีบดูแลแล้วก็รีบจัดการนะครับโอเคครับต่อมาดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อเจรจาต่อรองเด่น ช่วงนี้คำพูดคำจาเด่นนะ จะพูดจะโน้มน้าวใจใครจะขายงานใคร จะติดต่ออะไรใคร สำเร็จครับมีดวงมีความคืบหน้าดีนะฮะสำคัญข้อนะฮะที่ต้องระวังคือระวังคนหลอกลวงครับ เนี่ยโฟกัสดีๆ มันมีพวกมิจฉาชีพ หรือบางทีคนยืมตังค์หรือบางที เจอคนที่ หาเศษหาเลยหรือว่าหาผลประโยชน์จากเราครับฉะนั้นต้องระมัดระวังคนเป็นพิเศษนะครับในการพูดคุยใครรับปากอะไรกับเรานะฮะอย่าเพิ่งรีบเชื่อนะ ตรวจทานดีๆ แล้วก็ พยายามเรียกว่า เราตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเขาไม่ทำตามที่พูดเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับอันนี้คือต้องคอยดูเพราะว่า มันจะมีปัญหาเรื่องการรับปากเรื่องการสื่อสาร แล้วก็การสั่งงานและเข้าใจผิดนะครับแล้วจะเจอคนรอบข้างที่ไม่ค่อยกระตือรือร้นในการทำงานบางทีเราขยันอยู่คนเดียว แต่คนรอบข้าง อ้างนู่นอ้างนี่อะไรเยอะนะฮะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับโอเคเนาะแล้วก็ ต่อมาครับเรื่องของเลขมงคลครับมีตรงนี้ 3917 เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข8สีที่ถูกโฉลกครับมีตรงนี้มีสีชมพูเขียวขาวเหลือง ส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีดำ วันแล้วก็เรื่องของ วันที่ดีฮะคือวันจันทร์พุธแล้วก็วันเสาร์วันที่ติดขัดคือวันศุกร์รวมถึงเรื่องของฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์คีนห้องนอนครับ ให้โล่งให้โปร่งให้ซาต้ากระตุ้นโชคลาภได้ครับช่วงนี้มีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับในช่วงสัปดาห์นี้สวัสดีครับ